เพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาในการบูตเข้า BIOS นะครับของ นี่ครับ โน้ตบุ๊ก lenovo นะครับรุ่นใหม่นะครับ บางทีจะลง Windows ใหม่นะครับเข้า BIOS ไม่ได้นะครับเราเข้า Bootmenu ไม่ได้นะครับวันนี้ผมมี วิธีมานำแนะนำเพื่อนๆนะครับ การตัวแรกนะครับเพื่อนๆเปิดคอมก่อนนะครับ ก่อน อันดับแรกก็จะเข้า BIOS นะครับเปิดคอมครับให้เพื่อนๆกดฟังก์ชัน F12 F2 ย้ำๆๆนะครับนี่เข้า BIOS นะครับเพื่อนกดฟังก์ชัน F2 ย้ำๆๆเนี่ยจะเป็นการเข้า BIOS นะครับถ้ากดฟังก์ชัน F12 ก็จะเป็น Bootmenu เดี๋ยว ลองเข้า BIOS ดูก่อนนะครับเปิดครับเปิดเครื่องครับ นี่ครับกดฟังก์ชันย้ำแล้วก็กด F2 ย้ำๆนะครับอันนี้เป็นการเข้า boot BIOS นะครับเข้า BIOS นะครับไปตั้งค่า BIOS เองนะครับเพื่อนกดย้ำๆๆไว้ครับ กดฟังก์ชันค้างไว้นะครับแล้วกด F2 ย้ำๆๆๆครับ นี่ครับเพื่อนๆ เข้านี่โน้ตบุ๊ก lenovo ก็เข้าสู่ BIOS แล้วนะครับเพื่อนครับ เราก็มาเลือกบูตนะครับ เราจะบูตอะไรก่อนนะครับตรงนี้นะครับนั่นเองนะครับเพื่อน ถ้าเป็น USB เพื่อนๆก็เลือก USB ขึ้นนะครับกด F5 F6 นะครับเลือกขึ้นเลื่อนลงกด F นะครับ นี่ครับ กดเลยนะครับฟังก์ชันนี่ตัวกดฟังก์ชันนะครับโน้ตบุ๊ก lenovo นะเพื่อนทุกอย่างนะครับต้องเลื่อนกดฟังก์ชันแล้วกด F5 F6 มันจะเลื่อนขึ้นข้างบนกด F6 จะเลื่อนขึ้น F5 จะเลื่อนลงนะครับ แบบนี้ครับอันนี้คือเลือก ต้องกดฟังก์ชันก่อนนะครับแล้วเลื่อน F6 นะครับมันจะขึ้นข้างบนนะครับอันนี้สังเกตว่าอันนี้คือ boot USB แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ผมจะ boot USB ในโลการโลวิดีโอนั่นเองนะครับ กด F10 ออกก็จะบูตเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดู Bootmenu นะครับว่าให้เพื่อนกด F ฟังก์ชัน F12 จะเป็น Bootmenu นะครับ โอเคครับ ดูนะครับเพื่อนๆกดฟังก์ชันนะครับ ค้างไว้นะครับเพื่อนแล้วกด F12 ครับ ย้ำๆๆนะครับ นี่ครับฟังก์ชันแล้วก็ F12 ย้ำๆๆอันนี้จะเป็นการ Bootmenu นะครับเพื่อน นี่ครับย้ำๆๆแบบนี้ครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ Bootmenu นะครับเพื่อน นี่ครับสังเกตว่าเราพอเรากดย้ำๆ F ฟังก์ชัน F12 แล้วมันจะเข้าสู่ Bootmenu ครับเพื่อนๆว่าให้เราบูต อันไหนก่อนก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราครับแต่เมื่อกี้ถ้าเป็นฟังก์ชัน F 2ย้ำๆย้ำจะเป็นการเข้า BIOS นะครับเพื่อนครับนี่ครับเสร็จแล้วเพื่อนก็เลือกว่าจะลง Windows ใน ตัวไหนนั่นเองครับของ lenovo นะครับเพื่อนก็กด Enter ครับ เนี่ยเพื่อนมาแล้วครับ สังเกตว่าบูตมาแล้วครับ เมื่อกี้เราตั้งค่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ตั้งค่าบูต จาก USB ได้แล้วเข้าสู่การ Setup Windows ได้ปกติครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้คือการตั้งค่า การบูต BIOS นะครับ กับการตั้งค่า Bootmenu นะครับ ถ้าเพื่อนๆบูต BIOS ก็คือกดฟังก์ชันค้างไว้แล้วกด F2 ย้ำๆนะครับ อันนี้เป็นการบูต BIOS ครับเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนจะกด Bootmenu เพื่อนกดฟังก์ชันค้างไว้แล้วกด F12 ย้ำๆๆครับ จะเป็นการ Bootmenu นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับผมเข้าสู่ การลง Windows ใหม่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ นะครับ แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการบูต เข้า BIOS บูตเข้าเมนูของนี่ครับโน้ตบุ๊ก Lenovo รุ่นใหม่นะครับเพื่อนครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ